โบว์ แวนด้าพูดแล้วหลังโดนแซะแรงกินต้มอึ่งไข่บาปมาก เป็นประเด็นร้อนว่อนโซเชียลเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากที่โบว์ แวนด้าคุณแม่ของน้องมะลินะคะ ได้โชว์คลิปขณะที่ตนเองนั้นกำลังเปิบต้มอึ่งไข่ ซึ่งในคลิปเนี่ยโบว์ แวนด้ายังบอกด้วยนะคะว่าเป็นอาหารที่หายากมากๆจนทำให้เรื่องนี้กลายมาเป็นดราม่าค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์ โดยบอกว่ากินต้มอึ่งไข่แบบนี้จะบาปไหม ไม่มีอะไรจะกินแล้วหรือยังไง เขาท้องอยู่ไปจับมากิน
ได้มาตัวใหญ่มาก ไข่เยอะมากนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่าหากินยากมากนะ หากินยากมากนะทุกคน เดี๋ยวมาลองกัน ดูไข่ดิ นี่ เยอะมาก แล้วก็จะจิ้มจิ้มแจ่วนี้นะคะ ไว้น้ำลายไหล ยายน้อยทำให้นะคะ จะเป็นต้มมะขาม นี่ ดีมาก
ล่าสุดโบว์ แวนด้าก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่บอกว่ากินต้มอึ่งไข่แบบนี้บาปนะ ถ้าเรากินไข่ไก่ไข่เป็ดไข่ปลาคาเวียร์ไข่ปลาแซลมอนไข่ปลาคอดไข่ปลาริวกิวไข่ปลาดุกไข่ปลาแฮริ่งเราจะบาปไหมคะ แล้วถ้ายังกินเนื้อสัตว์ทุกประเภทจะบาปไหมคะ แบบไหนที่เรียกว่าบาป โบว่าคนกินคนบาปสุดค่ะ ส่วนในวิธีการกินแบบคนกินคนนั้นบาปมากบาปน้อยอยู่ที่วิธีการกินค่ะ โดยโบว์ แวนด้ายังคอมเมนต์อีกว่าบาปของโบคือทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ค่ะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ